รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตลาดสดพระราม4ของเราวันนี้นะคะพาเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งรถเที่ยวย่านนท์กันค่ะ ต้องบอกจริงๆนะคะว่าวันนี้เนี่ยเรานั่งรถผ่านทางรัตนทิเบศข้ามสะพานพระนั่งเกล้าแล้วก็มาเข้าซอยบางรักน้อยซอย11ไปเที่ยวตลาดต้นไม้ซอยช้างค่ะเรียกว่าเป็นตลาดเก่าแก่ของเมืองนนท์กันเลยทีเดียวเป็นยังไงตามไปดูนะคะ
ตลาดต้นไม้ซอยช้างเปิดขายกันมานานกว่า 20 ปีแล้วล่ะค่ะ ในซอยก็จะเป็นถนนเส้นเดียว สองข้างทางเนี่ยก็จะเป็นร้านขายต้นไม้ที่เปิดขายกันตั้งแต่เช้าจรดเย็น มีทั้งไม้ดอกไม้ประดับหลักสิบไปจนถึงไม้ด่างที่กำลังเป็นกระแสในท้องตลาดตอนนี้ งานนี้ไปบุกถึงสวนอาจารย์วิชัย ผู้คลุกคลีในวงการต้นไม้ และเป็นร้านยุคแรกๆของตลาดซอยช้างกันเลยทีเดียว
พ่อเล่นไม้ใบประเภทอย่างนี้มากี่ปีแล้วคะ
3 ปีแล้วครับ
3 ปี4ปีก็คือช่วงที่เขากำลังเริ่มแบบเริ่มฮิตๆเลยก่อนหน้านั้นจริงๆปลูกต้นไม้อะไรคะพ่อส่วนใหญ่
คือแม่บ้านผมก็ปลูกไม้ดอกตอนหลังเราก็ มาศึกษาไม้ที่ตัวที่เขาเก็บหายากกัน
ค่ะ
แต่ก็ราคามันก็สูง
พ่อค่ะอันนี้ต้นอะไรคะ
อันนี้เขาเรียกบุษราคำด่างตัวนี้ชิ้นตานี้ก็ประมาณ 30,000
ฮะ
ชิ้นตาหั่น
เล็ก
จากต้นยังไม่แตกออกมาเลย
ๆค่ะ
อันนี้เป็นมอนเหลือง
มอนเหลือง
ครับเป็น มอนเหลืองตัวเลื้อยโบซิเกน่าเมื่อก่อนนั้นใบละ 20,000 กว่า
ตอนนี้อะคะพ่อ
ตอนนี้ก็เหลือจะหมื่นเศษใบละตัวใหญ่ๆอย่างนี้ก็ยังหายากอยู่
ค่ะ โซนเพาะชำแต่เป็นโซนไฮไลท์ต้องบอกว่ามีแบบต้น rare item หายากๆเท่าไหร่คะพ่อต้นนี้
อันนี้เป็นก้านส้มด่าง ต้นนี้น่าจะเป็นหลักแสนนะ
กี่ใบคะท่านประมาณ 5-6 ใบ
อย่างตัวนู้นน่ะมอนเตอร่า
ค่ะ
ตัวนั้นซื้อเข้ามาใบตอนแรก 200,000
อันนั้นมิ้นท์ป่ะคะพ่อ
มินจากใบเดียว
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็น 2-3 ใบแล้ว อันนี้ก็เป็นพินนาหรือคาราเมล
คาราเม
ตัวนี้ก็เคยส่งเสนอราคาอยู่ที่
ล
150,000
โอ้โห
แต่เราตั้งไว้ 200,000 ก็ยังไม่ได้ขาย
ค่ะ
เป็นไม้ตัวแรน่าสะสมอยู่ครับ
แล้วพอวันหนึ่งหันมาเลี้ยงพวกประเภทไม้ใบที่เป็นตระกูลด่างพันธุ์อื่นๆด้วยศึกษาความรู้จากไหนบ้างคะ
Facebook บ้างมา YouTube อินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆเนี่ย ก็ดูศึกษาราคาซื้อขายกัน ก็แปลกใจว่าทำไมมันแพง
นั่นน่ะสิคะพ่อหลายคนก็อยากรู้
เป็นกลุ่มของนักสะสมซึ่งเขาก็ไม่ได้เลี้ยงเพื่ออยากจะมีเจตนาขายเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
นะความจริงเขาก็เป็นอาการอนุรักษ์
ความชอบอยู่แล้ว
จะเก็บความชอบในตัว
คือช่วงนี้แสดงว่าต้นไม้ทุกพันธุ์ราคาลงหมด
นะ ถ้าใครสนใจจะสะสมก็ ช่วงนี้น่าจะหาเอาเก็บไปสะสมได้เพราะว่าราคาอาจขึ้นอีก
หาไปสะสมนะ
ต้องบอกว่าใครที่เข้าวงการไม้ด่างแล้วต้องหลงรักเสน่ห์ของต้นไม้ใบด่างๆแน่นอนเลยล่ะค่ะ อย่างพี่กุ้ง ร้าน I Believe ก็เริ่มจากความชอบและสะสม จนตอนนี้ขยายพันธุ์ได้เยอะมากๆ จนต้องมาเปิดร้านขายอยู่ในตลาดต้นไม้ซอยช้างแห่งนี้ค่ะ
อันนี้เรียกว่างานอดิเรกกับการปลูกต้นไม้ปกติมีงานประจำ
ใช่ คือโดยปกติทำงานประจำเป็นเซลล์ขายระบบอะค่ะแล้วเราชอบปลูกเลี้ยงต้นไม้จนมันล้นบ้านนะคะเสร็จแล้วก็มองว่าเอ้ยเราจะหาที่ที่ไหนที่มันสามารถที่จะเอาต้นไม้มาไว้ได้อันนั้นคือจุดเริ่มต้นสำหรับที่ร้านนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นพอเราปลูกเราก็ยิ่งชอบมากแล้วก็ได้มีโอกาสได้แบบแบ่งต้นไม้ให้ลูกค้าในราคาที่ไม่แพงมากที่มันมีค่ามากกว่าราคาก็ปลูกกว่าจะได้ขนาดนี้มันใช้เวลานานมาก
<laughs> นี่ใหญ่มากนะคะใบนี่ตัวใหญ่กว่าเราอีกอ่ะจริงๆถ้าสมมุติว่ามันยาวเนี่ยคือมันจะยาวลงมาแบบอย่างนี้เลยต้นนี้ชื่อว่าอะไรนะ
ใช่ ก็จริงๆพอเราชอบมันเราก็พยายามศึกษาว่าเขาชอบลักษณะอากาศแบบไหนวัสดุปลูกเป็นยังไงแล้วก็
โรคต่างๆของมันต้นนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ
ใช่โรค อันนี้ Philodendron maximum ค่ะ
อลังการงานสร้างมากแต่เราชอบไอเดียพี่กุ้งมากคือพี่กุ้งใช้กระถางอันนี้ปลูก
ใช่กระถางสปาเลยค่ะเพราะพิเศษมาก <laughs>
เป็นแบบกระถางไม้เท่ด้วยอ่ะ
คือบางทีลูกค้าไม่ได้จะถามซื้อต้นไม้นะคะถามเอากระถาง
จะเอากระถาง <laughs> จริงไอเดียเก๋แล้วต้นพี่มีดอกเยอะซะด้วย
<laughs> ใช่ค่ะเอาไปแทงหวยได้ค่ะ <laughs>
อุ้ยตาย นับใช่ไหมคะ
เพราะว่าพี่ที่ร้านนับอยู่
โอ้ถูกไหมคะรอบที่ผ่านมา
<laughs> น่าจะลืมซื้อ
ลืมซื้อ
อันนี้เป็น
หูช้างเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นฟิโลเดนดรอนตัวนี้เป็นแมคโดเวลค่ะ
ใหญ่โตมาก เราไม่ใช่อะไรมีดอกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็อยู่ที่สภาพความสมบูรณ์ของการเลี้ยงด้วยค่ะแล้วก็อากาศ ตัวนี้เป็นพวกหัวใจแนบค่ะเป็น Silver Splash
น่ารักจังเลยอ่ะสีมันเหมือนเป็นสีเงินเงินตามชื่อมันเลยเป็น silver
ใช่ถ้าสมมุติว่าเราเลี้ยงกับผนังหรือว่าต้นไม้อะค่ะเขาสามารถเกาะขึ้นไปได้เลย
เหมือนตีนตุ๊กแก
ใช่
โอ้น่ารักด้วยนะเนี้ย
แล้วเขาสวยมาก
อุ้ย เป็นหัวใจชัดเจนเลยตัวนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้พี่ขายอยู่ประมาณ 3,000 นะคะ
3,000 2ใบนี้
อันนี้จะเป็นก้ามกุ้งด่างค่ะอย่างต้นนี้น่าจะเลี้ยงมาประมาณปีกว่าแล้วอะค่ะก็ตกเดือนละประมาณเดือนละใบกว่า
อุ้ยตายงดจับใบขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ขายด้วยนะจ๊ะเรางดจับใบ
เพราะว่าตัวนี้กะเอาไว้ขยายพันธุ์นะคะเนื่องจากแม่เขาค่อนข้างด่างเสถียรมาก แต่พี่ว่าสุดท้ายแล้วไม้ด่างมันมีเสน่ห์ของเขาก็คือเราได้ลุ้นทุกใบอะค่ะ
ลุ้นจริงๆ
ใช่ที่มันได้มากกว่าเขาเรียกว่ากำไรจากต้นไม้ก็คือเรามีกลุ่มเพื่อนที่ชอบต้นไม้เหมือนกันแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องต้นไม้แล้วก็ช่วยกันบางทีเขามีบางเทคนิคที่เราไม่รู้เราก็เรียนรู้จากเขาได้เหมือนกันนะคะ
ดังนั้นใครบอกว่า อยากได้ต้นไม้ราคาดีที่สำคัญอยากได้ความรู้ในการปลูกต้นไม้แต่ละสายพันธุ์มาหาพี่กุ้งได้
ใช่
คนเคยมีประสบการณ์ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ
<laughs> ใช่แล้วก็เข้ามาก็คือไม่ต้องคิดว่าจะต้องมาซื้อต้นไม้อะค่ะ
ค่ะ
บางทีแค่เยี่ยมเข้ามาชมต้นไม้แล้วก็มาถามเทคนิคหรือว่าอาจจะแบบวิธีการดูแลรักษาเรายินดีที่จะตอบอยู่แล้ว
ค่ะ
คุณผู้ชมท่านไหนอยากเริ่มเข้าวงการไม้ด่างก็ลองมาที่ตลาดต้นไม้ซอยช้างได้เลยนะคะพ่อค้าแม่ขายพร้อมให้คำแนะนำอยู่ค่ะขอพักกันสักครู่เดี๋ยวจะพาไปกินดอกไม้ฟังไม่ผิดหรอกค่ะคุณผู้ชมดอกไม้จริงๆดอกไม้สดๆจากต้นเสิร์ฟลงจานให้กินเนี่ยแหละค่ะช่วงหน้าห้ามพลาด
ปกติยำขนมจีนต้องใส่ปลาร้าถึงจะอร่อย เลิศ
เมนูนี้ต้องจองนะคะ
อ๋อ ไม้ไทยแบบโบราณโบราณ
นมหนูมีนางเลวหำช้างนางแรด
เฟิร์นก้านดำ
ใครอยากไปเท่าแก่ก็มาที่นี่ก็ได้ ที่กระถาง150แล้วก็เปลี่ยนไปขายไป 5-6 หมื่น
มาพูดเขาให้เด็กกิน
อ๋อถ้าเด็กคนไหนพูดช้าให้กินลูกมาพูดแบบนี้สมัยก่อนบอกฮวงจุ้ยบ้านต้องมีนาฬิกาอะไรที่มีลูกตุ้ม
ให้แฝงตลอดอย่าให้ตายอันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ชาวนาที่เราทำนาสมัยก่อน
ถ้าไม่เก็บนะเด็กรุ่นหลังๆมันไม่รู้แล้วรถเมย์ว่าเวลาทำนาก่อนที่จะ
เนี่ย
ข้าว
ทำนาได้ลูก2 คน
ตลาดสดพระราม 4